สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเชิญท่านสดับรับฟังธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์หมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีได้นบัดนี้โลกแม่แม่จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็ตาม แต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเช่นเดียวกับโรคจะมีความรุนแรงเพียงไรก็ตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอํำเนาได้ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้อง มียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ล้วนเป็นเจ้าอำนาจบงการอยู่ภายในจิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าชาติชั้นวันหน้าใดจะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจรงิงคำว่าศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้วในทาง เหตุก็คือเหตุผลนั่นแหละเชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปีนเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดำเนินไปตามนั้นนี่โลกก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบากทั้งภายนอกภายใน หากไม่มีศาสนาเข้าเครือบแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็าตามไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอปรงหยิจปรงใจได้ชั่วรายการไม่ได้เลยพอมีที่ปรงเราจะปรงลงที่ไหน ที่ไหนก็นมีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจ,จิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอเอาแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิกเลสเป็นอย่างนั้น้างอำนาจของเหตุผลแม้จะทุกข์จะลำบากไม่บ้างในการฝืนกิเลส ทําลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายนี่ก็พอได้ผ่อนคลายบ้างเพราะฉะนั้นาศาสนาจึงเป็นความจําเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเนื้อสัตทั้งหลาย คำว่าศาสนานั้นเป็นขแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นขแนขแนงแขนงว่าให้ทําอย่างนั้นอย่าทําอย่างนี้ให้ทําอย่างนั้นนี่เป็นต้นนี่แสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดําเนินตามนั้นทุกยากลําบากในการดําเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทําลงไปการฝืนทําลงไปนั่นคือการฝืนกิเลสคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆภา,ายจในจิตใจผลที่จะพึงได้รับก็ต้องมีความนอมเย็นเป็นสุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุ่นมัวไปหมดใจทั้งดวงตาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายัางไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพียงไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหะทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปชิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วผนจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับ เพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ําได้อย่างไรแมนก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ฝืนชิดนมากเพียงไรก็ยิ่งทําลายจิตใจของเราลงได้มากเพียงนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยนั่นเพราะสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทําลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนทีนพอมีสติขึ้นมายับยั้ง พิจนาใกล้ควรถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างนั้นการคิดมาทั้งมวลน,นี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกข์เป็นประจักษ์พยานอยู่ภายในาจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิดในสิ่งนั้น ที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงหเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นลำดับเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกำลังบางชาม,มาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกข์ที่ผลิดขึ้นทุกทุกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้น่ะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนกออโกยทุกเหล่านี้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่แงเท่านี้สติจิตที่ได้สติมันก็ยับยัง้งพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้จิตระจากสิ่งนั้นออกมาระงับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับเทาะเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระง,งับตัวการระง,งับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพเพอเป็นสักขีพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความเบื่อเบียนขึ้นมาที่นี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลําบาก ในการฝืนในการบังคับกิตไมให้คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูก ừ. ทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบและทนี้เรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้หรกมีที่ปรงุงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนํามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาดา่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคำติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาไอ้ลมปากเขาก็หายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น เช่นนายกนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผิดของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดาทั้งทที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตําหนิทีชินนินทาเราเขาก็ตําหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรทอดจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อน,นเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพอก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราจะเข้ามายึดทำไมของสกรปรกก็ทราบแล้วแม้แต่เดินไปตามถนนททางไปเจอสิ่งสกรปรกเรายังหลีกให้ห่างกัน ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเปอะไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของโสกรปรกแล้วเราทำไมเราชอบไปคุกคีชอบไปยุ่งชอบไปนำมาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความโสกรปรกไปหมดทั้งจิต กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรนะเราคิดอย่างนี้เราละงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันทีแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยต่อตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลี้ยงทางกายแม้ทางอารมณ์ของใจเสเองก็ตามไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งานต่างๆมารบกวนเจ้าของก็สลักได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนํามาใช้เมื่อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่ำทาลายเสียโดยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกันแต่นี้เราก็บน่นเพราะเหตุไรตึงบน่นเพราะไม่อยากทุกและมาอยากทุกไปคิดทําไมในสะิ่งที่ไม่เป็นงที่เป็นทุกแต่ฝืนคิดทําไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเป็นอย่างนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานํามาใช้มันก็ทันกับเหตุการณ์ นี่วิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ทหโลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนำเนินไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภัยแก่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเวน้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทำในสิ่งน,นั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุเกเย็นใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้พาดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความงสงบมโหสถด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผลอย่างนี้นี่ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสําคัญสาหรับการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนาจิตตัวเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นจุกไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกเอาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความพาสุทธอ้าวนี่หมายถึงปัจจุบันที่หมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายใจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันร,รักษาตนอยู่แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไปทําลาย จิตใจของผู้นั้นเลยแล้วปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตท,ที่มีคุณงามความดีประจําใจย่อมจะไม่ประเกิดในสถานที่จะรับความทุกข์ความทรมานเพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุงลุงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีธรรมในใจทิศกับ คนที่ไม่มีธรรมเป็นในไหนแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็ต่างแต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลาดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเป็นไปไม่ได้ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรมรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากรรมอ่ากรรมังสต,ติยุพัชติยดิดังหินัปปณีตังกรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ทั้งหลายให้มีความประเนีตเรียบซ้ำต่างกันนี่ ไม่นอกเหนือปัจกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทําไมจึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดกรรมขึ้นมาโดยลําดับด้วยกันแม้จะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตามคาว่ากรรมคืออะไรแปลว่าการกระทํานี่พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาก็เรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทําด้วยกายประพฤติด้วยกายก็เรียกว่ากายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้ เราเป็นผู้ผิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ปรากฏดดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นเจ้าอำนาจสำหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแห่งกรรมที่เรียกว่าวิบากซึ่งตนกระทำแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่า ผลแห่งกรรมที่ตนทํานี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตนนี่หลกักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่ให้เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แล้วสิ่งทําลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทําลายได้การคิดการพูดการกระทําในทางที่ไม่ดีคือการทําลายตัวเองเนี่ยการคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบํารุงตนเองเนี่ย การประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมมีเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจึงไม่กลัวลัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะแง่ไดก็ตาม ให้พึงทราบวันนี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขเสียใหม่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแก่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งทิ้นหมดฤทธิ์หมดอํานาจของกรรมที่ทาไว้นี้แล้วถึงจะหมดไปได้นผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพึ่งติดตามมาโดยลำดับ แล้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมชาติแห่งการกระทำซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ท่านสอนไปแล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังคําและเป็นผลดีชั่ววันยังคําไปทุกภพทุกชาติไม่มีอันไหนนอกเหนือไปจากกรรมและวิบากแห่งกรรมจึงไม่ควรกลัวเรื่องสุ่ 4, สี่สุ่ห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้อยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุสาคัญนี่แหละบ่อนรกสาเหตุที่จะให้ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี่ให ให้รู้สึกต,ต,ตัวตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิพจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกําลังคิดผิดขึ้นมามันผิดยาผิดหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเฟ้นตรงนี้ถ้าเลือกเฟ้นตรงนี้ทําตามความเลือกเฟ้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภยัยจากสัตว์โลกเลยมีเราเป็นต้นเัยียศาสนา จำเป็นหรือไม่จําเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธเจา้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกธาตุ ไม่มีใครสามารถอาจเอื่อมที่จะรู้ได้เห็นได้ดังพระพุทธเจ้าจึงได้รงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นาศนาสนธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนาศนาสนธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวและไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจะจึงจะปีนเกียวกันกับความต้องการของหลัก มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้มีโลกมีเราเป็นต้นถ้ามีศาสนาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่ว่างได้เหมือนกับโรคที่มียาระงับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกำลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นส andra, ิ่สส ied, สงที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเอื่อละอาไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ่งที่น่าอินหนาละอาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรสร้างเท่าไรมีเท่าไรขึ้นยื่ว่าความดีแล้วไม่เฝอ ไม่เหมือนสิ่งภายนอกซึ่งเป็นของเฟอร์ได้ถ้ามีมากเขาจ,จริงๆมันเฟอ้อคนดีมีมากเท่าไรก็ไม่ไม่มีเฟอือความดีมีมากเท่าไรไม่เฟอ้อไม่มีเฟอรอดีเท่าไรยิ่งมีความอบอุ่นแน่นหนามันคงพายใจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจํานวนมากน้อยเท่าไร่อบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเฟอรดกันครับสิ่งต่างๆ มีการเฟอร์ได้เช่นเงินเฟอคนเฟอร์เราก็เห็นไหมเราเคยยินแต่งเงินเฟอสิ่งของที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอร์ขายไม่ได้ราคาต้องขายลดราคาเบิร์มดับดับที่มนุษย์เฟอร์เราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอจะหาระำราคาไม่ได้แล้วมันมากต่อมากใครจะกรจะเ้าจากตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสาหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลกมากนี่เพราะกิเลสตัณหามันจเจริญขึ้นโดยลำดับสิ่งที่ให้มันจเจริญขึ้นโดยลำดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสริมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นไอสิ่งส่งเสริมให้กิเลสตัณหาราคามันแสดงตัวขึ้นเป็นเป,นเปลวเหมือนฟืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นซะแล้ว แต่โลกก็ยินดีจะว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าพยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาหัวใจที่มันเฟอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเฟอ้อก็จิตใจพาให้เฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่สกรปรกโสมมมโลกรุงลังเข้าไปทับถมหมดหุ้มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจะมีมาจากที่ไหนมีแต่ของเฟอ้อเฟอ้อเต็มจิตใจแล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟ้อทิิยาที่แสดงออกมันก็เฟอ้อเฟอ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าสําหรับตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วแล้วจะไปตาหนิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทําให้เฟอ้อซะ่เองใครไม่เห็นก็ดูเอาผู้ยอ่อๆเพียงตรงนี้มนุษย์เฟอ้อเปไง แล้ไม้นจะมีคนอื่นเราก็เฟอร์ถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีสําหรับเราเรียกว่าเราก็เฟอร์เหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุติธมาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟอร์เฟอร์อยู่เวลานี้อให้พยายามแก้สิ่งที่เฟอร์ออกสิ่งที่เฟอร์นั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออกอ้าวย่นเข้ามาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียดนั่นแหละคือความเฟอร์ฮะแก้มันออกความขี้เกียรความอ่อนแอแก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็ง ้มีความอุตสาห์พยายามเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายล้วไม่ได้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมันตายแล้วไม่ต้องเกิดนั่นเพราะนั่นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมามากับความเกิดนะอย่างภาษาาวกทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ ู่ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กัน <S <S เมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปรินิพานความจริงคือธาตุขันธ์สลายเช่นเดียวกับโลกทั่วๆไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตายนี่มันแก้กันมาได้มันต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน ยสู้มันอย่างนั้นเราสู้เพื่อชยชันะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่างว่าจิตถูกจองจําทําเวรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดวงมันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้สนัดปัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกปกรกรรกลุมลังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ผิดขึ้นมาเพื่อแก้ตัวเองการแก้ตัวเองแก้ด้วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเปี่ยน พราะที่เจ้าท่านเคยแก้อย่างนี้เราอะไรมาแก้เอาความขี้เกียจมาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณเท่านั้นปีแล้ในปีแทนที่จะออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจําดีแล้วเหรอนี่เรือนจำในฐานที่นี่ก็หมายถึงวัฏจักรคือความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอะไรมาแก้เทาความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเขาอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพยายาม สติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเล่งลงไปเอาตายก็ตายโลกนี้มีความเกิดความตายเท่ากันไม่มีใครนอกเหนือไปกว่ากันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทําตัวของเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็ตามชื่อว่าเราได้ชชนะเป็นพักๆไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียงตัวเองยังไม่เคยเอาให้ได้ชนะไปเป็นพักๆ จนกระทั่งชนะแต่โดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหนือนั่นเอกันจะเคมัตตานังสเวสัางงามัญชุตโมชนะตนคือกิเลสอยู่ภายในจิตใจของตนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสรสิฐในโลกนัน่นฟังเสิชนะสิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องมันเป็นลูกโซ่กันไปไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้นแต่การชนะกิเลสของตนด้วย สติปัญญาศรัทธาความเพียรเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีหนนหนเดียวเท่านั้นตายตายจะพราะหนเดียวที่อัตาภาพมีอยู่นี้อันเป็นต้นเหตุที่จะให้ตายอย่างนั้นนอกนั้นไม่ต้องมาก่อกําเนิดเกิดที่หัดจับจองป่าชาติเทไรอีกเราเคยจับจองมานานแล้วเรื่องป่าชานี้มันควรจะเบื่อกันซะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละสัตว์โลกทุกตัวสัตว มีแต่นักจองปชัชัททั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาปรชาชัทที่ไหนก็เอาตัวของเราเนี่เองเป็นปัชัมันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมาจะไปะขยันจองนะจองปรชาชัพทมันเดียวหรือกองทุกจนถึงตายมันถึงตายไปไม่เฉลี่ไม่ไมหลาดตรงนี้จะเฉลีหลาดที่ตรงไหนอะไรมาให้ทุกข์ให้ตายแกเราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางก็คือทุกข์ในธาตุในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันก็เต็มอยู่ในธาตุในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มันอยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้เท่านั้นกองทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าที่นู่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลงขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายังกิดยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรสุขจเจริญไม่ได้ต้องแก้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับอดับลงที่นี่น้ําสีน้าธรรมดับลงที่นี่แล้วก็เย็นเย็นแล้วก็สบายหายโศกเศร้าเลิกการทีการจับจองป่าช้านี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนศาสนาสอนจนกระทั่งถึงที่นี่การดําเนินก็ให้มีความสุขความสบายดําเนินไปตามสัมมาอาชีวะโดยสม่ําเสมอภายนอกสมัสมสมาอาชีวะภา,ายในก็เอาเลี้ยงมมจิตบำรุงจิตใจขังตนด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผเาดเผาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบกว,วนจิตใจเขาโรนจิตใจให้เดือดร้อนน่นก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตได้ถึงความ ชอบทําโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี่เอาละการแสดงทกาก็เห็นว่าสมควรเก็บเวลาพอยุติเพียงเท่านี้ขอขอพรคุณทุกท่านไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตาม